ในเมื่อโอมสายชิวขอแก้มือนะครับ ผมก็จัดให้ไม่ขัดเลยนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าไฟต์นี้นะครับกดดันกว่าที่เคยนะ เพราะว่ามันมีเม็ดเงินเป็นเดิมพันด้วยนะครับ เอาไว้ง่ายนะครับ ใครชนะก็รับเงินไปเลยนะครับ 200,000 บาท กติกาคือแข่งกัน 2 ใน 3
FC สายชิวมาครับ FC Basic มาครับ
รถนี่อูแรงแรง โอ้ยพี่ก็แรงเหมือนกัน
เป็นไฟโปรนะครับไฟโปร
อ้าวลุยครับ A หรือ B ครับ A Basic B สายชิวครับ
เดี๋ยวรู้กัน
ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ รถมือ 2 นะครับ เพียบมากมายมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
2Tmotobike
งานที่แข่งในวันนี้นะครับ เป็นงานซ้อมของทางบุรีรัมย์พันเมตรนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้จัดงานนะฮะที่เอื้อเฟื้อเวลาให้นะครับ
เราก็ดูได้แค่ 400 นาฬิกาจะตัด 400 แล้วก็รุ่น เบสิก 2T ซุปเปอร์ไบค์นะครับ ครั้งเดียวทีเดียวแล้วแข่งก็จะรู้เองว่าใครชนะไม่ว่าจะดับที่ 402 แล้วฝั่งซ้ายเบสิกครับ ฝั่งนี้เป็นโอมสายชิว เขาจะรู้เองว่ามาพ่อมาพ่อ ผมไม่ถือว่าทางเบสิก จังหวะการใช้ไม่ดีแต่สายชิวเก๋าเกมด้วย
ใช่ครับ เวลาเขาเรียกว่าสนามซ้อมเบสิกทำมาดีครับ
เอา ยังไงสดจริงๆฝ่ายเบสิก
สุดาบอกว่าขอบคุณช่างเอกนนท์ที่ดูแลรถให้กับทีมงานของ
พร้อมแล้วสายชิวฝั่งนี้เป็นเบสิกครับช่อง 2T Motorbike
ป่าต้าทั้งใจ
ฝากไว้ด้วยเบสิก
เขาบอกว่า FC โอมสายชิวตอนนี้เชียร์กันมาเพียบครับ
วันนี้เบสิกก็น่าจะรถจากค่ายเอกนนท์ครับนะใช่นะจากค่ายเอกนนท์นะเอาละ
อ้าว FC สายชิวมาครับ FC เบสิกมาครับ
โอ้โห
เฮ้ยส่งดีกว่าว่ะ
โอ้โหเบสิก
เอาแล้ว
ยังไงสายชิวยังไงสายชิวบอกพอผ่าน 1,000 เมตรเนี่ยยังไงเกียร์เขาหลุดแน่นอนครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ตัดก่อน
โอ้โห
เราไปลุ้นกันที่402 เมตรก่อนครับคุณที3สลึงครับ
ครับขิ
และเดี๋ยวปลายเส้นจะมีมาแชร์วอลมาบอกให้เราลุ้นกัน
งสุดๆ
รู้เรื่อง ไม่มีจอทีวีให้เห็นด้วย
โอ้โห ตอนนี้ในโลกออนไลน์นะครับเชียร์คุณเบสิกในเลน A เยอะมากครับผม
โอ้โห เบสิก ยังไง สายชิวยังไงสายชิวบอก1,000 เมตรเนี่ยยังไงเกียร์เขาหลุดแน่นอนครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ตัดก่อน เราไปดูกันที่402 เมตรก่อนครับคุณที 3 สลึง แล้วเดี๋ยวปลายเส้นจะมีมาแชร์วอลมาบอกให้เราลุ้นกัน รู้เรื่อง ไม่มีจอทีวีให้เห็นด้วย ของดวงครับ
งด
เป็นไฟโปนะครับไฟโป
อ้าวลุยครับ A หรือ B ครับ A Basic B สายชิวครับ
เดี๋ยวรู้กัน
สชหรือบส
โอ้โหเหี้ย 1.7 โคตรแรง
ฝั่งของฝั่งเอเบสิกออกตัวได้ดีกว่า 60 ฟุตครับไปดู 402 เมตร
60 ฟุตดีกว่าครับ
12.5 12.8
12.5 เบสิกตัดก่อนครับ
โอ้โหเบสิกไปก่อนทีนี้ไปดูกันที่ปลายเส้นครับปลายเส้นสักครู่เดียว
เรียบร้อยครับอย่างนี้ ดูครับท้ายสายชิวหรือเปล่า
แล้วรู้เลยชิวไม่ชิวครับแต่
เจ้าหน้าที่
402 เมตรนั้นเบสิกมาได้ดีกว่า 12.5
มาแชวเรียบร้อยครับเบสิกครับผม
เรียบร้อยเบสิกเป็นฝ่ายเข้าไป
โทที่โมโตไบครับ
โอ้โห
@i8bet นะครับบอกเลยว่าที่นี่นะครับโปรโมชั่นดีๆเพียบมากมายนะครับถ้าบอกมาจาก 2T Motorbike นะครับที่สำคัญนะครับเขาจะคืนยอด return ให้ทันที 30% ของทุกๆเดือนเลยนะครับถ้าสนใจ add ไลน์ไปเลยครับที่ @i8bet
ได้ใครคิวสตาร์ไหม
ไม่ได้ใส่
โอ้ติดนึงไงวะสุดยอดว่ะ
นิดเดียวใช่ไหม
ตาม
เมื่อกี้ก็รันแรกเนาะพี่โอม
ร้านแรกโอ้โหมันว่ะ
โอ้อีกสักรอบไหม
อีกรอบขออีกรอบขออีกรอบคาใจว่ะยังไม่ได้ลองรถเลย
เพราะว่า จริง ยังไม่ค่อยได้ซ้อมกันด้วยนะยังไม่ได้ขี่
คือทำรถ เสร็จแล้วก็มา test นี่เลย
ได้
เพราะว่า test เมื่อคืนก็ไม่ผ่านเลยขอ test แต่ขอ test ตรงนี้แหละแต่เขาเปลี่ยนเวลาไง
อืม
เขาให้เรามาเป็นหัวเปิดหัวเลย
ใช่
แล้วรถยังทำไม่พร้อมเลยในเกียร์หลุดเกียร์อะไรอีก
ใช่
แต่รถนี่อูแรงแรง
โอ้ยพี่ก็แรงเหมือนกันแรงทั้งคู่อ่ะ
โอ้แรงแรงจริงโอ้โห
<laughs> ก็ตามมาแหละ ก็เดี๋ยวฝากพี่โอมด้วยละกันออมมือให้หน่อยนะ
โอ้โห
ออมมือให้หน่อย
ใครต้องออมให้ใครโอ้ระดับช่อง2T ไปแล้วโอ้โห
ตกอะ
เมื่อกี้ออกตัวพี่ยังลอยนิดนึงเลย
เดี๋ยวรอดู run ต่อไป
ขออีก
ได้รอ run ต่อไป
ขอแก้อีกนิดนึง
ได้
A few moments later.
สำหรับ run ที่ 2 ที่ผมจะแข่งกับโอมสายชิวนะครับทางโอมสายชิวขออนุญาตแพ้บายนะครับเนื่องจากรถเสียนะครับก็โดยสรุปแล้วนะฮะวิ่งกันแค่1 run นะครับตอนแรกจะคิดที่จะวิ่ง2ใน3นะครับแต่ว่า run ที่ 2 วิ่งไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับเซอร์ปิโกโอมสายชิวนะฮะ
โอ้
บางคนอาจจะไม่มาก็ได้พี่เพราะเขารู้อยู่แล้วตัวเองไม่ได้แชมป์ประเทศไทย
สรุปว่า จะ เอาอีกรันหนึ่ง ไม่ไหวรถพังก่อน
พังเป็นไรรถเป็นไร
ไม่รู้ว่าแพ้แต่มานะ
โอ้ทั้งเพจ รั่วหรือแตกหัวเทียนไอ้เขี้ยวหัวเทียนหลุดเข้าไปข้างในอีก
พี่ชนะไอ้คนที่ไม่มาครับ เออใช่
โอ้
ที่ไปลองเมื่อกี้
ถูกต้องถูกต้องครับ
ไม่ได้
ที่ว่ามันดังแบบวอกกันนะ
นั่นแหละเขี้ยวมัน
ถ้าแพ้ไม่เป็น
ก็สามี
นะครับแข่งแล้วกลัวแพ้
ยอมแพ้แล้วกัน กูกำลังมันๆเลย
ก็เจ้าหน้าที่พยาบาลครับจอดรถรออยู่นะครับมียาแก้แพ้อยู่กระปุกหนึ่งนะครับ
เอาง่ายๆเรียกว่าถ้าตามกติกาเรียกว่าแพ้บาย บายแบบว่ารถไม่พร้อม
ไม่พอ
100 กว่าเม็ด
ซึ่งก็เกิดขึ้นได้กับ
ว่า
มาถึง
ได
ทุกช่าง
ถ้าก่อนแข่ง
้ ถามว่าเสียใจไหมก็
ไม่ใช่ชักเคอย่างเดียวครับชักเค
ผมไม่เสียใจนะผมว่า มันจะ
รวยๆด้วยนะครับโอ้โหโคตรลงทุนเลย
รู้สึกว่า ทำให้เราแบบข้ามจุดนี้ไป
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องแล้วกันเนาะ
แค่ ทั้ง3 อย่างนี้ทำให้นักแข่งหมดกำลังและหมดประสิทธิภาพในช่วงเช้าวันอาทิตย์
ก็รักใครชอบใครแต่ผมมองว่าเกมกีฬาแก้ได้ตลอด
ไอ้ข้อ3เนี่ยมันใช้พลังงานเยอะขนาดไหน
ธรรมดา
พัฒนาขึ้นเยอะไงเนี่ย
ว่าโอ้โหมหาศาล
ยอด
จริงเหรอขอบคุณ
เก่ง
ในช่วงที่บิวเนี่ย
พี่โอม แต่พี่โอมยอมรับว่าขี่นิ่งขึ้นเยอะออกตัวก็นิ่ง
อาจจะตู้เย็นกินน้ำเลยนะ
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะ
โอ้ยก็เห็นไหมอธิบายเยอะ
อันนี้ก็จาก
โอ้เห็นภาพเลยว่ะ
โอ้นี่คือเพิ่งมาเข้าวงการเป็นเต็มตัวเนี่ย
มา อย่าง
ปกติ
มันกว่าบิ๊กไบค์ไหมครับจริง
เขาบอกขอบคุณครับ
มันนะบิ๊กไบค์มันแรงอยู่แล้วไง
ใช่ไหม เออ
ยังไงก็แรงแหละแต่นี่มันแบบทำให้ความแรงแล้วควบคุมมันยากหน่อยรถมันเบาๆเล็กๆคือเวลามันร่อนเนี่ยมันเสียวเลย
ชอบดีนะครับ ครับ หัวใจด้วยนะมีหัวใจด้วย เอ้ย
แต่เรา ข้ามจุดนี้ไปแต่ก่อนไม่กล้าขี่ 1,000 เมตรนะ
53 ส่งจริงรุ่น
ขี่แค่ 400
อ๋อ
53ส่ง
เมตรนี่ก
เออใช่ใช่
จริงรุ่น็เดียวครับเจอกับหมดเลยครับผมเพราะว่าสี่วาล์วเนี่ย
น่ากลัวแล้วสนามหน้าเดี๋ยวขอแก้ตัวแล้วกันตานี้ตาพี่ขอคืนบ้าง
ได้ยินดี
วิ่งรันเดียวพอ
ฮะ
ไม่แต่สนามพี่เสียตังค์นะ
ผี วิ่งนั้นแล้ว จัดไปครับ
แสน สอง
ฮะ
ไปกับแสนก็แสน
ใช่
แล้ว
100,000
อะไรไม่มีคันไหน
สนามหน้าขอ 200,000 เลย
กองรวมกันตอนแรกก็แล้วแหละ 200,000อันนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวก็จ่ายนะพี่น้องไม่ใช่การแสดงนะ
ให้แตกครับ อันนี้งงอยู่ โอ้ยซ้อมเลย
จ่าย แน่นอน
เออต้องจ่ายนะ
โลมามาแล้ว ไม่พลาดครับ
ก็เดี๋ยวโอนให้แล้วกันอะไรเดี๋ยว สนามหน้าเดี๋ยวโอนให้คืนนะ
คุณผู้ชม
ได้ถ้าผมผ่านโอนคืนให้
โดนเนี่ย
324ท่านอยู่ในบนเสานะครับก็วันนี้ก็ซ้อมไป
กติกาเดิม 59 ครับผู้ใหญ่เราเล่นแค่นี้พอเรา
ใช่
ยาวๆครับในระยะ
ไม่แน่ อนาคตอาจมีโดดนอนนะเรา
1,000 เมตรครับหรือว่า1 กิโล
ว่าไปจริงอ่ะ
เราอยู่กันที่
ไวเหรอ
ก็อยากนะ
United Drag Track นะครับสนาม drag
อยากไปจุดนั้นก็อยากข้ามยังไงก็ทำได้แต่ถามว่ากลัวไม่กลัวนะอันตรายนะ
ระดับอินเตอร์ครับมาตรฐานระดับโลกครับ
แต่ถ้ามันข้ามได้มันก็ไปได้อยู่แล้ว
ก็
ฮะ
ระยะทางความยาวนี่บอก
เราก็จะไปอีกจุดหนึ่งละ
ใช่
เลยครับ
ตามนั้น
โอเคให้แก้ไหมเนี่ย
1,000 เมตรครับ
ให้แก้
จับมือเลย
มันเป็นชื่อรายการเลยนะ FT ชักไบชน
รู้เรื่องรู้กัน
ไปโอเค
ประธานครับ